เอาแค่พี่น้องขอเสียงตบมือสดสวดให้แน
กับสบายดีพี่น้องเอฟ ซี ทุก่ท่าน
สิเป็นไปจากไหนพี่น้องพระเอกของข่อย
เมื่อนี้มาพบมาพ่อก็ซ่องแม่ขิงคำบ้านนาพี่น้องจ๋าเมื่อนี้มางานบุญมาขายเครื่องนะพี่น้อง อยู่บ้านโนนชมพูเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง มีหมอลำเรื่อง บรรยากาศคนหลายค่ะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเนาะเออชาวบ้านโนนสมภู
หมอลำเรื่องสุดแสงหูแสงตาพี่น้อง
บ้านโนนสมบูรณ์และก็บ้านขอนแก่น อ่าสบายดีสุขุสุขคนกันแล้วกันเด้อพี่น้อง
คุณแม่ผู้คนพี่น้อง แม่ขี้คำยังไม่มีเวลาไปถ่ายพี่น้อง ถ่ายแต่อยู่หน้าร้านให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เมนูเฮาก็มีหลายแนวเลยพี่น้อง
ละเธอ มีผัวอยู่แล้ว
กำลังปิ้งย่างพี่น้อง
เป็นอย่างเฮ็ดให้ชาย บอกให้มาตามตรง บอกว่ายังก็พอ
เฮากำลังปิ้งพี่น้องจ้า
นี่มาคอยตัวอาย บอกว่าบ่มีภัย จนโตอายนี่ลงเสือ และฮักเบิดใจบ่เหลือ จังได้เห็นจังได้หู มีผัวสอน ก่อนที่สา
ที่เพิ่นมาลำในงานพอเฒ่าอะไรพี่น้องแต่เมื่อนี้เป็นห้านใหญ่วงใหญ่
และจังแม่นเฮ็ดให้มีคู่ใจ
คนหลายขากหลายแน่พี่น้อง
รักฉัน นี่เพื่ออะไร มารักทำไม ให้ฉันตรองตรอง ที่รักของคนหนึ่ง รู้ ตัดขาด บ่เศร้า เมียเขา เอ้ย โอ้ย พี่น้องไปนั่งเป็นระเบียบมือนี้ <laughs> เอามวนซื้อน้ำกันเด้อพี่น้องอยากโยอยากย้อนหน้าเวทีกับลูกขึ้นโลดอีเมีย
ตามัว ว่าของตัวเพื่อที่บอกทัน ในความหุ่น แค่ช้าจนอึดอัด เมื่อไอ้นั้นส่งสายตามา อยากเข้าไป ย่านคนเขาสาว่าน้องมันสัวย่านเกิดนินทาว่าน้องเคยผัวบอกกล้าเฮ็ดสัวเพื่อคิดเอาไว้ ย้อนมาสองเฮานั่นก็ต่างหู มีคู่แข่งกันกฎหมายบางอ่อนบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจบ่มีดอกนะ หลงมากผัวเขา คันบอกกะยันผัวเฮาได้ อยากได้ นกินก่อนความเหงาปัจยามคิดออก คิดไป
คนหลายโพดหลายพอ
ในใจ ยามทิ้งกับผัวอยากให้อายมาคงอ่อนได้แต่เขียนซื่อๆสันดอก บอกกล้าเสียงยานตีตอนเดียว ถ้าหากวันใดยายเปลี่ยนใจ ขอห่างเลิกลา น้องก็ปะหัวเป็นโสดขึ้นมา ที่ข้านอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยกันเฮ็ดสักอายเป็นแม่ห่างน้องกาเสียวเรื่องอดีตสิบ่เอ่ยว่า ยินดีฮักเอา อายมา เป็นผัว เอาลงหักผัวเขาบอกมาทีมงานอุ้มน้ำคล้องเด้อมือนี้เด้อ พิเศษพิเศษสาวแม่ห่างแม่ใหม่เพิ่นว่าผู้ใดบ่ทันได้มีครูมาจับมาจองได้เลย เกินกินอ่อนซื่อๆสันดอก บ่กล้าเสียงยานติดตอนเหี่ยว ถ้าหากวันใด ยายเปลี่ยนใจ ขอหากเลิกลา น้องก็ปะผัวเป็นโสดขึ้นมา ที่ข้านาอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า สวยกันเหตุสา อายเป็นพ่อห่างน้องกาเสียว เรื่องอดีต
คนคนแบบว่ามันอยู่ทางดำพี่น้องแบบว่า
ที่บ่เอ่ยเว้า ยินดีฮักเอา
คนก็เลยแบบว่าหมู่บ้านมันหลายติดกัน
อาย มา เป็นผัวขอบใจได้ไหมเด้อ เอา มอบไปกับทีมงานอันนอนสมบูรณ์น้ำเด้อท่านเจเฟื่องคอยจักซื้อหันจักถือบ่ถือเอิดจักเถือกับบ่ถือจักเถือยังวะ เอา ก่อนอื่นเบิดผู้ใครขอกล่าวเข้ามาสู่สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ขนาดน้ำเรื่องอัน
ชาวบ้านนอนสมพู่บ่สุขุสุขคนกันแล้วกันเนาะ อาถือว่าบุญหลายสายย่าพี่น้องได้มาหับใส่มือนี้ดีใจหลาย
สาบงรพรแก้วพี่น้อง
อ่าพิเศษพิเศษเนาะก็คือแฟนคลับแฟนเพลงที่บอถิ่มปะ วางเทิงก็คืออันทั้งยาเอื่อยเฟื่องไป <laughs> อะไรกับทีมงานอุ้มน้ำคลองเขาเนาะปีนี้เพิ่นว่าจัดบุญแต่บ่ได้เอาหมอลำแต่ว่าปีหน้าเพิ่นเด้อเพิ่นว่า บางเว้นก็ไปกินต้มเป็ดพี่น้องเอ้ย โตบักใหญ่เบิดสองสามโตเข้ามามื้ออื่นน่ะสิไปกินปลาน้องป้าอีกจะประมาณเบิดอยู่ประมาณสิบเก้าโลบ่ได้กินซื้อเนื้อมื้ออื่น <laughs> ฮะ บ่ว่าหลายใหญ่ห่างบัดนี้นะมาฟังเพลงดี เสียงปีกบินขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่า เขาต้อง บ่แบ่งแต่ปราณีให้
รอบนอกพี่น้องคนหลายค่ะ
ที่ของก็ยังอสได้ อยากได้ก็นี้บ่ทัน ก็ยังน้อง ที่ใจตรงกัน ความสัมพันธ์ ลักลางแต่ฟ้า
คนหลายที่สุดในเขตพี่น้องเลย
เป็นอะไรน้อยแม่คนต้องเป็นแฟนแท้ๆแล้ว โอ้เอาจะเรื่องแน่
บรรยากาศรอบนอกก็สิบ่หลายปานใดพี่น้อง สิหลายแต่อยู่ใน วงหมัก วงหมอลำเรื่องเนาะพี่น้อง
เอาตัวเข้าไปบังกระสุนของพี่เอ้ยเอาตัวเข้าไปบังกระสุนของพี่ เนี่ยจะติดตามแม่คิดยังสัวเขา ยอมรับเจ้าที่ทักที่ทักไปก็ผิดใจจากสาย ที่บ่เป็นโอ้ยโอ้
แม่ค้าขายเสื้อผ้าก็หลายพี่น้อง
ยแท้ เอาขอเสียงตบมือดังๆให้แดนเซอร์แน่ โอ้ยแดนเซอร์ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ฮะ เป็นจะได้ม่วนอยู่บ่
เข้ากลางเวทีบ่ได้พี่น้องคนหลายโพด
ทางนี้ได้ม่วนบ่ ขอเสียงตบมือเบื้องขวามือแน่ เออดังๆคืออีเมคนนี้มันติคัก เอาสลาวุธาขวัญตาสิริห้องโมไปสองผลงานเพลงกันแล้วกันเด้อขึ้นมาในอายุสิบสาม
ขายดีอยู่
ละพอแต่เปิดผ้ากาง
ยังบ่ได้ขายทั้งนั้นน่ะ
โอ้ยผ้ากาง คอยอกอังไปน้ำเมีย
ได้ขายอยู่ได้ขายดีอยู่ เออได้ขายดีอยู่
ลิ้น ไผ่ลายเงินคำส
คนหลายโพดโพดเนาะ
ี จังแม่นเมียของอาย มันออกมา ก็ยังลิ้นคือ เก่า
ฮะ
แล้วเหตุจังไหนน้อหมู่เจ้า มี คอยจังสีเศร้าโอ้ยเด้งน้อ เมียเฮา
ลองสดไปน้องเสียงม่วนม่วน นะพัด
เฮ้ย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 
เมื่อนี้มีห้างเครื่องนะ
อยากปะเดอยากปะเมียเดอยากปะเดอยากปะเมียดินไทย คิดหลายที่ก็ยังปะบ่ได้ยังคิดเสียได้ยอดว่าเมียยังงามต้องโทรเอาตำรวจมาจับเมีย มาจับเมียไปดัดสางสัวคราว
เด้พระเอกพระเอกม่วนนะ
อย่าบอกเด้อว่าแผนการของเฮา เมียหูเรื่องราวอย่าได้กินสากกระเบือ
พระเอกหมอลำเรื่องพี่น้อง
เมียของเขาหูจักขาจักขาย ทุกเพียงใดก็หาเงินสวยกัน เมียของเฮาบอกคำคุณจากงานในแต่ละวันมีตะเบิงลายมือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่ละมือสวนเข้ามาเป็นหมู่แต่ละมือสวนเข้ามาเป็นหมู่พากันลักเป็นไผอยู่ในกองละเฮืองเขาและน้ำบ่เคยห่วงน้ำหัวได้แต่ความคิดเอื่อยเด้ทางอายอดบ่ได้อะไรที่ละเทืออดบ่ได้อะไรที่ละเทือเมื่อเลยเด้บ่มีดินไผบ่มีมือเปลี่ยนแปลงจึงได้แจ้งได้แจ้งตำรวจใหญ่มาจับหมีนะผิดกฎหมายอยู่ในเฮือนเท่านี้ หอดย้ำย้ำต่ำละมาแม่แต่คนผู้ภาคกะแลนไม่ขนาดบางคนก็บังอยู่สาบางคนสลาดกาไปลงอยู่ให้ทีนี้ข่อยเล่าคนหัวเนี่ยนี้แล้วตัดสินใจอดนน้องน้องนำหอดย้ำตำรวจมาตามหอดย้ำตำรวจมาตามแล้วบอกว่าอาน้องยังบ่อยากขึ้นยังบ่ได้หนังสือ ให้เสียงไงต่อยตะปิงไงตะตามย้อมแต่น้องย้อมแม่คนนี้ให้ประจับสะเทจะคิดนี่เลยน้องเนื้อทองอย่าหักเมียย้อนว่าหักเมียตำรวจตัด กลับไปข้างสะข้าวพัทยาจะเศร้าอกทุกข์และเปลี่ยนแปลงนิสัยจากงานตอนฮับยิ่งใหญ่จากงานตอนฮับยิ่งใหญ่ข้าเป็ดข้าไก่
รัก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 
สู่ขวัญให้คน ดี เหตุนั้นนี้ว่าไม่ไอหางลังตะวังเดละควันแม่งอ้ำอ้อนพาจะซ้ำเห็นไทยจะให้สุอันขันแม่น้องยอมเปลี่ยนน้ำแปลงขันแม่น้องยอมเปลี่ยนน้ำแปลงไอ้สะดมของแพงสวนเด้อน้อง สู้ว่าเด้อเด้อน้องเอ้ย เอาขอขอบใจมาไว้น้ำใจด้านหน้าเวทีกันแล้วกันเด้อขอให้ลำลำเรื่อยๆปีไม่ปีเหมือนปีนี่เนาะ เฮ้ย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 
เอาล่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ลาละพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องกับสบายดีพี่น้อง
หอดย้ำย้ำต่ำละมั้งแม่ตะคนผู้ภาคกะแลนไว้ขนาดบางคนกระบังอยู่สาดบางคนสลาดกาไปลงอยู่ให้แต่เมียข่อยเล่าคนหัวใหญ่ละตัดสิน